แม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับนกมีดหมอนะคะ ทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความสวยงาม มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่จะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่เก้านิ้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกท่านจะเป็นลายน่องสิงนะคะ เป็นลายน่องสิง ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ความยาวเฉพาะใบก็จะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เล่มนี้ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้ว ด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ร่องลึกกระดูกงูชัดเจนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงาแตกนะคะ ที่เขาจะเอาอันนี้อุดไว้นะคะ ทุกท่านนี่นะคะ เป็นงาแตกที่มีรอยตำหนิตรงนี้นะคะ ก็จะแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีตำหนิของเขานะคะ ตรงนี้ถ้าเราไม่ทำมาอย่างนี้ความแตกร้าวก็จะเสียหายทั้งด้ามเลยนะคะ ก็ต้องอัดไว้นะคะ นี่นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ เก้านิ้วเหมือนกันกับเล่มเมื่อกี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนาคแล้วก็แหมเงินนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นลายน่องสิงนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ เป็นลายน่องสิง ความยาวเฉพาะใบก็จะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เพราะมีดสองเล่มนี้จะมีความยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็เป็นลายน่องสิงเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ อยากบูชาติดตัวติดรถติดบ้านนะคะ ก็โทรมาทักมาหานกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ วันนี้นกมีดหมอก็เอาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เช่นเดิมนะคะ ก็เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ทุกท่านนะคะ มีสองเล่มนะคะ วันนี้นกมีดหมอทุกท่านได้รับชมนะคะ จะขนาดเท่ากันเลยนะคะ ทุกท่าน ความยาวเท่ากันนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามให้นกมีดหมอนะคะ เอาไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ